สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี เอฟ ดี แทรคเตอร์สุรินทร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมมีฟอร์ดเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ครับผม มานำเสนอหนึ่งคันครับ คันนี้ อ่า ไอดีโตหัวฉีดเตี้ยปั๊มกลมนะครับ เครื่องเทพเลยครับ เป็นตัว เจ็ดหกหนึ่งศูนย์ เครื่องสี่สูบครับ เทอร์โบโรงงาน คานหน้า ZF ครับผม ตัวใหญ่ๆกันเลยครับ บิ๊กๆเลย ตัวนี้กระทะล้อหน้านะครับ ขอบขอบยี่สิบแปดครับผม ล้อหลังขอบสามสิบแปดครับ ฐานติดลบเป็นอของไคเฮงหลีครับฐานสามโครงสี่ สภาพสวยเดิมๆเลยครับ พอเบอร์ไหนเนี่ยพอ เครื่องดีมากครับ ปั๊มกลมครับ ไอดีโตครับ หัวฉีดเตี้ย เครื่องดีมากครับไม่มีไอเลยครับผม อันนี้เกียร์แปดคูณสี่ครับโค้ด อี เอ ครับมี torque เครื่องไอดีโตหัวฉีดเตี้ยปั๊มกลมนะครับ เทอร์โบโรงงานครับ ดังวิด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 อ่าจะเป็นลูกปืนปั๊มน้ำนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่ครับคันนี้ ใครชอบป๋องใหญ่นะครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ครับรถอยู่อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผม ก่อนเดินทางโทรมาสอบถามได้นะครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะรีวิวการทำงานให้ดูนะครับ พอแล้วในเบื้องเนี่ยพอ โชว์แล้วในเบื้องเนี่ย พอแล้วนะถอยหลังก็ได้ ระบบไฮดรอลิกดีครับผมขับโฟใช้งานได้ปกติ เครื่องดีมากครับแต่ดังวิววิวจะเป็นลูกปืนปั๊มน้ำนะครับ ตัวล็อกหางต้องดึงไว้ครับผม ตัวหางมันจะล็อกไม่ค่อยอยู่นะครับ ต้องคอย พอดีมันอ่อนครับผม <laughs> ท่อเดิมมีนะครับท่อเดิมอยู่นี่ เอาเลย แมนโย control มันนะเนี่ย control มันบ่แน่น <coughs> control มันบ่แน่น ใหญ่มากครับคันนี้ ใหญ่พอกระทะล้อครับ ใหญ่ๆบิ๊กๆเลยครับ ท่านใดสนใจนะครับสองเพลา เครื่องเจ็ดหกหนึ่งศูนย์ครับ เกียร์แปดคูณสี่นะครับผม ตัวเต็มครับ ผานด้านหน้าพร้อมผานสามไคเฮงหลีครับผมเสนอราคาอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทสภาพนี้เลยนะครับผม ท่านใดสนใจ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ครับผมรถยนต์อำเภอชุมพรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ ยางหน้าสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับยางหลังประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม คันนี้ไม่มีเล่มนะครับมีเอกสารสัญญาซื้อขายให้นะครับผม เครื่องนิ่มๆเลยครับ ขับโฟใช้งานได้ปกติ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะรีวิวการทำงานเต็มรูปแบบให้ดูนะครับวันนี้พอดีพื้นที่ไม่อำนวยครับผม พอดีไม่มีที่ทดลองนะครับ ใหญ่ๆบิ๊กๆเลยครับ งานลากสาลี่ งานดันนะครับ งานบุกเบิก คันนี้เลยรุ่นนี้เลยครับ เจ็ดหกหนึ่งศูนย์เครื่องเทอร์โบครับผม เก้าสิบกว่าแรงม้า สามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทครับ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด สอง เจ็ด แปด หก แปด หก ครับผมรถยนต์อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ เครื่องเกียร์ท้ายดีครับ วันนี้สวัสดีครับ